เสียงอ่าน ธนูแห่งจันทรา ตอนที่สาม ใต้รอยแผล คืนหนึ่งหลังสงคราม ซูเหมยนั่งพันแผลของตัวเอง เลือดที่ไหลออกมาไม่ใช่เพียงจากกาย แต่จากใจที่เหนื่อยล้า ซูเหมย ข้าก็แค่หญิงธรรมดา ทำไมชะตาต้องโหดร้ายเช่นนี้ อาจารย์กู่ปรากฏขึ้นในเงา เพราะเจ้ามีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ โลกจึงทดสอบเจ้า ซูเหมยหลับตาแล้วกำคันธนูแน่น ในเงาจันทร์เธอเหมือนได้ยินเสียงหัวใจตอบกลับมาว่า ข้ายังไม่สิ้นแรง ข้อคิดคำคมจากตอนนี้ บาดแผลคือครูผู้ยิ่งใหญ่ มันบอกเราว่าเรายังยืนอยู่ได้